เรื่องเริ่มที่ตีนเขาหินเลยนะคะ กริมกำลังรับมอบสินค้าจากฌอน เออแต่แถวนั้นมีพวก undead สีเขียวเข้มอยู่ด้วย
ครับ บรรยากาศเลยดูน่ากลัวนิดหน่อย ฌอนกับคนของเขาก็เลยดูหวาดๆนะครับ
กริมก็เลยต้องอธิบายไปค่ะ ว่าพวกนี้เป็นสิ่งที่เขาอัญเชิญมา แล้วก็ให้เหรียญทองไปเป็นค่าตอบแทน
แต่ฌอนก็ยังดูไม่ค่อยสบายใจนะครับ ถึงกับเสนอตัวจะช่วยขับเกวียนขึ้นไปส่งให้
แต่กริมปฏิเสธทันทีเลยค่ะ บอกว่าอาจารย์ไม่ชอบให้ใครมารบกวน แล้วก็เหมือนกับเอ่อเตือนด้วยว่าบนเขามี undead อันตรายนะ
ครับ ตรงนี้แหละที่ทำให้ฌอนหน้าซีดเลย เหมือนกับว่าเอ่อกริมอาจจะรู้ทันที่พยายามจะสืบข้อมูล
ใช่ค่ะ ฌอนก็เลยรีบพากลุ่มคนกลับเมืองคาซ่าไปเลยหน้าตาตื่นตื่น
กริมเองก็สังเกตเห็นท่าทีแปลกๆของฌอนนะครับ ก็ยิ่งทำให้ต้องระวังตัวมากขึ้นไปอีก
เพราะตัวตนกับที่อยู่ยังเป็นความลับอยู่นี่คะ แล้วก็มีนักรบ undead ตั้ง ห้าสิบ ตนคอยซุ่มป้องกันรอบๆเขาอยู่แล้วด้วย
ครับ หลังจากกลุ่มฌอนไปแล้ว กริมกับคนอื่นๆ ก็ขับเกวียนห้าคันเข้าไปในวิลล่า
ในเกวียนมีอะไรบ้างคะ
อ๋อ มีกรงไม้ครับ ข้างในเป็นกระต่าย รวมๆแล้ว สามร้อย ตัวได้ อยู่ในกรงเป็นคู่
กระต่ายนี่ลักษณะเป็นยังไงคะ
ๆ ก็คล้ายๆกระต่ายบ้านเราเนี่ยแหละครับ แต่ตัวจะอ้วนกว่าหน่อย แล้วก็มีตาสีฟ้าเป็นเอกลักษณ์เลย
ไม่ได้มีแค่กระต่ายอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยังมีม้าด้วย เป็นม้าชนิดพิเศษ เรียกว่า ม้ามีเกล็ดมีเขา
โห ชื่อแปลกดีค่ะ รูปร่างเป็นยังไงคะ
ตัวสูงเหมือนกันนะครับ ประมาณ สอง เมตร แล้วก็มีเกล็ดคล้ายๆ เกล็ดปลา ขนาดเท่าเล็บมือเลย ปกคลุมตัวแทรกด้วยขนละเอียดละเอียด
มีเขาด้วยเหรอคะ
ครับ มีเขางอบนหัว ดูๆไปแล้วรูปร่างมันจะคล้ายวัวมากกว่าม้าหน่อย กล้ามเนื้อไม่ค่อยชัด ขาสั้น วิ่งไม่เร็ว แต่ดูทนทานมากๆครับ
พอไปถึงวิลล่าก็เจอเจ้าไห่รออยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ เจ้าไหยืนรออยู่ตรงลานบ้านเลย ดูจะสนใจม้ามีเกล็ดมีเขาเป็นพิเศษนะ
แล้วเขาก็จัดการย้ายสัตว์ทั้งหมดเข้าไปในมิติของเขาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทั้งกระต่ายตาสีฟ้า ทั้งม้ามีเกล็ดมีเขา ถูกย้ายเข้าไปในมิติหมดเลย ซึ่งข้างในก็จะมีระบบคอยจัดการข้อมูลสัตว์พวกนี้
ระบบแจ้งข้อมูลว่ายังไงบ้างคะสำหรับกระต่ายตาสีฟ้า
เอ่อ ระบบบอกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ครับ เป็นกระต่ายหูยาวกลายพันธุ์ระดับ สาม เลี้ยงในฟาร์มได้ครับ โตเต็มวัยเร็วมากแค่ สิบ ชั่วโมงเอง
โห เร็วมาก แล้วเรื่องขยายพันธุ์ล่ะคะ
อันนี้ก็เร็วครับ คลอดลูกทุก แปด ชั่วโมง ครั้งละ สิบ ตัว คลอดได้ ห้า ครั้ง กินอาหารทุก สี่ ชั่วโมงอ้อแล้วก็มีความสามารถพิเศษด้วย
คืออะไรคะ
พ่นลูกศรน้ำโจมตีได้ครับ ห้า ครั้ง ระยะ สิบ เมตร แต่ว่าพลังโจมตีต่ำนะ แค่พอป้องกันตัว
อืม แล้วม้ามีเกล็ดมีเขาล่ะคะ
ม้าก็เป็นสิ่งมีชีวิตใหม่เหมือนกันครับ เป็นม้ามีเขากลายพันธุ์ ประเภทวัวกระทิง ระดับ สาม เลี้ยงในฟาร์มได้เหมือนกัน โตเต็มวัยใน สิบสอง ชั่วโมง
ออกลูกบ่อยไหมคะ
คลอดทุก แปด ชั่วโมงเหมือนกันครับ แต่ครั้งละ ห้า ตัว คลอดได้ ห้า ครั้ง กินอาหารบ่อยหน่อยทุก สอง ชั่วโมง
มีความสามารถพิเศษไหมคะ
มีครับ สามารถสร้างเกราะหินป้องกันตัวได้ นาน สอง ชั่วโมง แต่พลังป้องกันก็เออไม่สูงมากนักครับ
ข้อมูลพวกนี้โดยเฉพาะเรื่องอัตราการเติบโตกับการขยายพันธุ์ที่เร็วมากเนี่ยทำให้เจ้าไห่ดูมัวใจมากเลยนะคะ
ครับ ก็น่าจะอย่างนั้น เพราะมันหมายถึงสร้างทัพทรัพยากรได้เร็วขึ้น กรีนกับเมกที่ยืนดูอยู่ด้วย ก็ดูโล่งใจไปตามๆกัน
แล้วเจ้าไห่ก็พากรีนกับเม็กเข้าไปดูฟาร์มในมิติด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พาเข้าไปดูเลย ทั้งสองคนนี่ตะลึงไปเลยนะ กับความกว้างของฟาร์มข้างใน
เจ้าไห่ได้ลองให้อาหารสัตว์ด้วย
ครับ เขาใช้ใบหัวไชเท้าโยนให้ แล้วมิติก็เปลี่ยนมันเป็นหญ้าสีเขียวให้สัตว์กินทันทีเลย
แต่กรีนก็มองการไกลนะคะ กังวลว่าต่อไปถ้าสัตว์มันเยอะมากๆ จะจัดการยังไงจะจับยากหรือเปล่า
นั่นสิครับ เจ้าไห่ก็เลยลองใช้ฟังก์ชันหนึ่งของมิติ เรียกว่าเครื่องมือตั้งค่าขบวน
เครื่องมือตั้งค่าขบวนทำอะไรได้คะ
พอกดใช้ปุ๊บเนี่ยครับ ทั้งกระต่ายทั้งม้าวิ่งมาเข้าแถวกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย เป๊ะมาก เหมือนทหารรอรับคำสั่งเลย
โห จริงเหรอคะ กรีนกับเม็กต้องอึ้งมาเลยแน่ๆ
อึ้งจริง ๆ ครับ กรีนถึงกับพูดออกมาเลยว่า แถวสัตว์พวกนี้ยังเป็นระเบียบกว่าทหารบางกองทัพซะอีก
คำพูดนั้นทำให้กรีนคิดอะไรขึ้นมาได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จุดประกายเลย เขาหันไปถามเจ้าไห่ทันทีเลยว่า ไอ้ความสามารถจัดแถวเนี่ย มันเอาไปใช้กับสัตว์ข้างนอกมิติได้หรือเปล่า
เจ้าไห่ก็คงไม่แน่ใจ
ครับ เลยต้องถามระบบดูคำตอบที่ได้ก็คือ ใช้ได้ แต่มีเงื่อนไข
เงื่อนไขว่าสัตว์ตัวนั้นต้องเคยอยู่ในมิติมาก่อน
ถูกต้องครับ เพราะได้ยินคำตอบนี้กรีนตื่นเต้นมากเลยนะ
ทำไมเหรอคะ มันสำคัญยังไง
เขารีบอธิบายเลยครับว่า ศักยภาพมันสูงมาก ลองคิดดูว่าถ้าเอาม้าที่เคยอยู่ในมิติ ไปใช้ในกองทหารม้าจริงๆ
อ๋อ
เวลาพุ่งเข้าชาร์จศัตรูเนี่ย ม้ามันจะรักษารูปขบวนได้เป๊ะตลอด ไม่แตกแถว ไม่เสียรูปขบวนเลย ซึ่งปกติเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของทหารม้ามาก
เข้าใจเลยค่ะ ถึงแม้เราจะไม่ใช่ทหาร แต่ก็พอนึกภาพออกว่าการควบคุมม้าตอนกำลังรบมันยาก ถ้าทำได้จริงนี่สุดยอดเลย
ใช่ครับ มันคือการแก้ปัญหาคลาสสิกเลย ถ้าทำได้จริง ประสิทธิภาพกองทหารม้าจะเพิ่มขึ้นแบบหลายเท่าตัวมาก ๆ
เป็นการค้นพบที่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบการรบไปเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ศักยภาพของเครื่องมือตั้งค่าขบวนนี่ มันยิ่งใหญ่จริง ๆ การรักษาแนวขบวนได้สมบูรณ์แบบตอนบุกทะลวงเนี่ย เป็นสิ่งที่แม่ทัพทุกคนต้องการเลยครับ ดูเหมือนว่ามิติของเจ้าไห่จะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะ